นักวิทยาศาสตร์ ฌอง แบ็ปติสต์ แวน เฮลมอง ในปี พ.ศ. 2191 ฌอง แบ็ปติสต์ แวน เฮลมอง นักวิทยาศาสตร์ชาวเบลเยียม ทดลองปลูกต้นหลิวหนัก 5 ปอนด์ในถังใบใหญ่ที่บรรจุดินแห้งสนิท 200 ปอนด์ แล้วปิดฝาถัง รดด้วยน้ำฝน 5 ปี พบว่าต้นหลิวมีน้ำหนักมากขึ้น ดินมีน้ำหนักลง
โจเซฟ พรีสลีย์ ในปี พ.ศ. 2315 โจเซฟ พรีสลีย์ นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษกล่าวไว้ ว่าการหายใจ การเน่าเปื่อยและการตายของสัตว์ทำให้เกิดอากาศเสีย
แจน อินเกนฮูท ในปี พ.ศ. 2322 แจน อินเกนฮูท นักวิทยาศาสตร์ชาวดัตช์ ทำการทดลองคล้ายกับโจเซฟ พรีสลีย์ โดยใส่พืชไว้ในครอบแก้ว แต่แยกเป็นส่วนต่างๆ ได้ทำการทดลองสองครั้ง โดยครั้งแรกทิ้งไว้ในที่มืด ครั้งที่สองทิ้งไว้ในที่สว่าง
ฌอง ซินิวีเย ในปี พ.ศ. 2325 ฌอง ซินิวีเย พบว่าแก๊สที่เกิดจากการลุกไหม้และแก๊สที่สัตว์ปล่อยออกมาผ่านการหายใจคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
นิโคลาส ธีโอดอร์ เดอ โซซูร์ ในปี พ.ศ. 2347 นิโคลาส ธีโอดอร์ เดอ โซซูร์ ได้ทำการทดลอง น้ำหนักของพืชที่เพิ่มขึ้นมากกว่าน้ำหนักของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชได้รับ เขาจึงสันนิษฐานว่าน้ำหนักพืชที่เพิ่มบางส่วนเป็นน้ำหนักของน้ำที่พืชได้รับ
จูเลียส ชาร์ ในปี พ.ศ. 2405 จูเลียส ชาร์ ทำการทดลองโดยใช้โคมไฟฉายแสงให้กับพืชสีเขียวหลายชนิด และพบว่าใบพืชสังเคราะห์แป้งได้และเมื่อปิดไฟฉายเป็นเวลานานแป้งก็สลาย